สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะจะพาไปพบกับของดีในชุมชนนั่นก็คือ
ของดีในชุมชนวันนี้ก็คือหมูทุบ
ที่ตำบลนาจารย์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทุบเนื้อของการทำหมูทุบนะคะ ตามมาเลยค่ะ
แต่ของกับว่าประตูข้างลูกนั่นค้อนนะค้อนมาตั้งในเบียร์มา เดี๋ยวไปเจ็บป่าเด้อ
นี่ก็เป็นขั้นตอนการทุบเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่เจกับพี่ไม้ทำกันเลยค่ะ
เอาให้เขาตามตะกอนนี่ไหม
คุณยายคะ
นี่ไหม
ต้องทุบแค่ไหนคะถึงจะพอ
ตามตะกอน เอามันจนละเอียดฟี่ๆเลย
อ๋อ
เอาให้ไม่มันไม่ให้มีเนื้อแบบนี้ให้มันอย่างนี้เลย
ค่ะ
ให้มันสวยๆ
ค่ะ เมื่อเราทุบหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่มาอบใส่ไฟธรรมชาตินะคะ เพื่อเป็นการไล่ความชื้นจากหมูนะคะ ค่ะ เมื่อผึ่ง กับเตาธรรมชาติเสร็จแล้วนะคะ เพื่อไล่ความชื้นแล้ว เราก็มานำนำมาผึ่งพัดลมนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันเย็นค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เมื่อครบ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเราก็มานำมาใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ
ใส่เอาเอาเอาแผ่นงามๆใส่ลูก แผ่นงามๆโป๊กหนามันแล้วก็ เออ ตัดมุมตัดอิหยัง
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ ตัดตัดออกที่มันเลยกล่องให้เรียบร้อยนะคะ
มาใส่ถุงลูก
ใส่กล่องนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่ถุงค่ะ
เอาใส่เอาใส่ถุงผสม
นี่ค่ะ ถ้าเป็นแพ็คนะคะ ขายแพ็คละ ห้าสิบบาทค่ะ
นี่ถ้าเป็นกล่องก็กล่องละหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆถูกใจกันบ้างหรือเปล่ากับของดีชุมชนที่เราพามาพบกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ